เลิกเรียนพวกมึงไปไหนกันวะ
ไปไปมา
เฮ้ย ก็ไม่ใช่ว่ะ
สตาร์ทติดง่าย
เลิกเรียนพวกมึงไปไหนกันวะ
ดูบุหรี่กันสามสี่ไป
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที ดี บี ล่ะเพราะใช้แล้ว สตาร์ทติดง่าย
The Fun Factory.
ติดง่าย
เลิกเรียนพวกมึงไปไหนกันวะ
ไปดำน้ำกัน
สตาร์ทติดง่าย
The Fun Factory.
เลิกเรียนพวกมึงไปไหนกันวะ
เฮ้ย ตีฮอนดิ
ตีหน้ามึงอะ
สตาร์ทติดง่าย
The Fun Factory.
ติดง่าย สตาร์ทติดง่าย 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 แล้วรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที ดี บี ล่ะเพราะใช้